ปิดการแจ้งเตือนไปแล้ว แต่ก็ยังมีแอปต่างๆ ที่แจ้งเตือนมาเต็มหน้าจอไปหมดสำหรับใครที่เจอปัญหากวนใจแบบนี้นะครับ มีการแจ้งเตือนขึ้นมาเต็มหน้าจอตลอดเวลา ซึ่งบางครั้งเราต้องนั่งทำงานทั้งวันหรือต้องใช้โทรศัพท์อัดหน้าจออยู่นะครับ พวกแจ้งเตือนก็จะโผล่เข้ามากวนใจอยู่ตลอดเวลา ใครที่ไม่อยากให้การแจ้งเตือนจากแอปต่างๆโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปปิดการแจ้งเตือนกันนะครับทำ2จุดนี้รับรองหมดปัญหาการแจ้งเตือนที่มากวนใจแน่นอนนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆ ให้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนไปที่แจ้งเตือนก่อนนะครับ ว่ามาจากแอปไหนบ้างให้เราจดไว้นะครับ แอปไหนที่เราไม่ต้องการให้มีการแจ้งเตือนโผล่ขึ้นมา จากนั้นจุดแรกให้เราไปที่หน้าจอมือถือของเรานะครับ แล้วไปที่แอปที่เราต้องการจะปิดการแจ้งเตือนนะครับ วิธีปิดการแจ้งเตือนจุดแรกนะครับ ขั้นแรกให้เราไปที่แอปที่เราต้องการจะปิดการแจ้งเตือนนะครับ ของผมนี่สมมุติว่าเป็น Instagram นะครับ ที่มันมีการแจ้งเตือนมาหาตลอดเวลา ต้องการจะเข้าไปปิดให้เราจิ้มค้างไว้ที่แอปแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่สัญลักษณ์วงกลมรูปตัว i ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นไปที่การแจ้งเตือนครับ กดเข้าไปเลย ตรงนี้ให้เราปิดไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไว้ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาตลอดเวลานะครับ กดปิดไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ จุดแรกปิดการแจ้งเตือน ต่อไปจุดที่2นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปที่เราต้องการจะปิดการแจ้งเตือนนะครับ จุดที่2ที่เราจะเข้าไปปิดการแจ้งเตือนนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แอป Instagram อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นกดไปที่โปรไฟล์ของเราครับ จากนั้นกดไปที่3ขีดมุมขวาบนครับ เลื่อนลงมาครับ ไปที่การแจ้งเตือนครับ เราจะหยุดการแจ้งเตือนชั่วคราวก็สามารถเปิดปุ่มนี้ได้นะครับ แต่มันจะได้สูงสุดแค่ 8 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนไปหาเรานะครับ ให้เรากดไปที่หัวข้อต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีหลายหัวข้อนะครับ เราไม่อยากให้หัวข้อไหนแจ้งเตือนมาที่เราก็ให้เข้าไปกดปิดนะครับ หรือเราไม่อยากให้แจ้งเตือนทั้งหมดก็ให้เข้าไปปิดทั้งหมดได้เลยนะครับ กดเข้าไปทีละหัวข้อเลยนะครับ การถูกใจตรงนี้ถ้าเราไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็ให้ติ๊กปิดไปแบบนี้นะครับ ปิดไปแบบนี้เลยนะครับ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ ปิดไว้แบบนี้เลยนะครับ สรุปความคิดเห็นประจำวันนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนก็กดเลือกปิดไว้นะครับ จากนั้นกดถอยออกไปครับ หัวข้ออื่นๆนะครับ ก็ให้ไปเลือกดูนะครับ ถ้าอันไหนยังไม่โดนปิดเราก็ให้กดปิดไปเลยนะครับ ทำให้ครบทุกหัวข้อนะครับ ถ้าไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนไปหาเรา เมื่อปิดทั้งหมดนี้แล้ว รับรองว่าจะไม่มีการแจ้งเตือนโผล่ไปหาเราอีกแน่นอนครับ และแอปอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ แอปไหนที่เราไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนโผล่มาหาเรา ก็ให้เข้าไปทำการปิดการแจ้งเตือนทั้ง 2 จุดแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ